เอาละครับผมกลับเข้าสู่บรรยากาศในสนามพีระเซอร์กิตพัทยาในรายการ Toyota Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสาม อีเวนท์ที่ ห้า ครับผม โอ้โห เมื่อกี้ก็จบไปแล้วกับกระบะบรรลือโลก ตอนนี้มาดูกันที่รถ retro car กันบ้างดีกว่ามา Wise Cup F หก นะครับผม ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นยางโตโยต้าครับผม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึง Wise ใจครับผม พี ที ที Lubricant พระเบรก Nexter อากนะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามครับ โอ้โห เรียกว่าวันนี้ดูเดือดทุกรุ่น ผมบอกแล้วอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม กับการเก็บคะแนนสะสมคะแนนเป็นแชมป์ประจำปีเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ครับผม เป็นถ้วยพระราชทานนะ ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาในแต่ละรุ่นเนี่ยดูแล้วนี่ครับผม ตอนนี้รถกำลังทยอยเข้ากิจกันแล้วครับ จาก Wise Cup F หก นะครับผม รถเรโทรคันแรกที่มาน่าจะเป็นเมืองเพียวนะ มาก่อนเพื่อนเลยพี่เพียว เพียวเรโทร
ปิกอัพบรรลือโลกตั้งชื่อรุ่นได้สุดยอดมากครับคุณนุกอนุวัฒน์
บรรลือโลกไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
บรรลือโลกไหม
นี่ฮะที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นนกที่ออกหากินอยู่บริเวณเชิงตอนใต้ของสนามพีระกินหนอนแหม
มันจะอพยพมาจากทางคาบสมุทร
บินมาใช่
ในฤดูหนาว
หนีหนาวมานะฮะก็
ไปเรื่อยครับผม
ก็ยันหาภาพให้จริงคุณน้ำถามว่าที่สนามฝนตกไหมครับ
โอ้โห แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินครับตอนนี้
ยังฮะยัง ยังฮะตอนนี้ยังแต่ก็ขมุกขมัว <laughs> เมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงอยู่เลยเริ่มขมุกขมัวครับนะฮะมาแล้วครับแล้วก็ทยอยเข้ามาครับขอบคุณนะฮะเมื่อกี้คนดูบอกว่าโอ้โหภาคอะไรแข่งมันกว่ารถก็คืออ่าการภาคของพวกเรา <laughs> โอ้ไปเรื่อยครับสนุกสนานไปเรื่อยฮะโอ้โหใครเข้ามาคันแรกเนี่ยสเตฟานดิ
ครับผม สเตฟานครับผม สเตฟาน
สบายดีไหมข้างหน้าเนี่ยครับเด็กอินเตอร์ทั้งหมดเลยสามคัน
อืม เรียกว่านักแข่งต่างชาติแล้วนะผมมีแต่คน <laughs> น่ารักน่ารักกันนะครับผม
Hello อูดชินเบอร์เกอร์สวัสดีอูดสวัสดีครับนะอูดชินเบอร์เกอร์เขาจะเป็น
เออ ผู้จัดการทีมนะ
ผู้จัดการทีม ล่าสุดกลายเป็นสารคดีก็แล้ว <laughs> คุณไตเติ้ลนะก็ผมก็เขาสวิตช์ภาพมาครับผมก็ต้องบรรยายตามนั้นสิครับเอ่อคุณสิริทัศน์ออโต้ครับคุณจิมมี่ครับคุณเชียร์คุณผ้าครับโหคิดถึงจิมมี่ยังเลยฮะจิมมี่วันหลังมาเที่ยวเล่นหน่อยนะจิมมี่นะ สิริทัศน์ออโต้ ถ้าเรื่องล้อยางตั้งศูนย์ต้องสิริทัศน์ออโต้แถวแถว
อ๋อ
เอ่อไปทาง ปทุมปทุมไอ
ปทุมนะครับ
อ่าใช่
อ่านี่ครับ starting grid ลำดับที่หนึ่งหมายเลขสองสเตฟานเบอร์เกอร์
สบายดีไหมสเตฟานอ่า
อ่า
สบายดี นะครับตากล้องจะชอบหลงฮะเข้าประตูประตูขวาตลอดครับจริงๆเขาขับซ้ายครับ
<laughs>
พรุ่งนี้เจอกันครับจิมมี่
เนี่ย starting grid ลำดับที่สองหมายเลขยี่สิบสามคริสพาราม
สวัสดีครับเคสสู้ๆครับเคสนะนี่เป็นคนเขาเรียกว่าพูดภาษาไทยเก่งมาก
นี่ ใช่ครับผม
นะครับ สนามที่แล้วจำได้ไหมเขาสอนผมพูดว่าอะไรพีชีพ
โอ้พีชีพมา
สนามนี้มาดี
starting grid ลำดับที่สามหมายเลขหกสตีเวนฟิสซิมอน
เอ้สตีเวนสู้ๆนี่ love you นี่มีมินิฮง mini heart เขาด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้แบบแหมไม่ธรรมดานะครับฝรั่งเอ
ตามเทรนตามเทรนอี
อ
สามศูนย์นะ
อี สามศูนย์นะฮะ
และนี่ครับ มาเด็กไทยด้วยนี่ว่าพี่ป๊อปมาดูนี่
แล้วใครฮะ
starting grid ลำดับที่สี่หมายเลขยี่สิบสี่อัมพลพรมช่วย
โอ้โหพี่ตีแว็กซี่นั่นเองครับสู้ๆครับพี่ตีแว็กซี่ส่งเข้าประกวดครับ ลื่นปื๊ดนะฮะแล้วก็ทีมงานแว็กซี่ครับเงางามทีเดียว ไอรุ่น เอฟ หก ยู เอ๊ะเหมือนมีฝนนะ
Starting grid ลำดับที่ห้าหมายเลขสิบสามครับอัครวัฒน์พัฒสิริครับผม
เจ้าคิวเบเนตองครับมา อะไรนะดีมทีมดีมทีม
อ่าเดอะไรไม่ตอนเอ็กอ่ะ
ดีมทีม อ่าวันพอยต์นะครับ เบเนตองครับผมเกลียดความหล่อของเจ้าคิวมากฮะ
หล่อเกินไป
หล่อเกินไปอิจฉา
นี่ครับเก้าแปดครับผมเมืองเพียวสุจิตกุล
นี่นักแข่งดาวรุ่งครับเมืองเพียวสุจิตกุลสู้ๆเมืองเพียวและก็โมโตครับสาวสวยประจำของสปีดอัพเขานะครับ
และมาดูที่ starting grid ลำดับที่แปดครับหมายเลขห้าสิบสามครับผมเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูล
นี่ครับคุณบอยครับแหมดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับดูดูหมวกนะฮะนี่น้องบิสตี้สั่งมาป๊าป๊า
โอ้โห
วันนี้ใช้รถเจ้าฟาส
ครับผม
นะครับเจ้าฟาส
starting grid ลำดับที่เก้าหมายเลขสี่สิบสองกวินปฏิพานประเสริฐครับผม
เอ อพี่กวินคนนี้ พี่กวินบินได้ นะครับ สู้ๆครับพี่กวินคนนี้ โอ้คนถือธงไว้นี่ขยันขันแข็งมากเลยนะฮะ
Starting grid ลำดับที่สิบครับแปดแปดแปดเจเรมี่ฮิล
ฮัลโหลเจเรมี่ good luck เอ้ยอะไรอ๋อ no yeah number one you ต้อง fighting นะ เอาเลย never give up อ่ะกี่รอบ
ทั้งหมดครับผมสิบรอบสนาม
สิบรอบ F
เอาต่อไปครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สาม เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส ครับ เตรียมตัวติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษเวลานี้เลยนะครับ
อ้าวทีมทำไมยูมาอยู่คันสุดท้ายเลยเหรอ ทีม
ทีมก็
อ๋อทีมอยู่ฝั่งนี้
starting grid ลำดับที่หกแปดสิบสาม ทิโมธีซีเลนสกี้ครับผ
boxing boxing ทีม
ม
มันอย่างเงี้ย
อ่า และที่อยู่ข้างๆก็เจ้าตาตารัตครับผม
อ๋อเพื่อนเรา
อ่า จากออสตินสยามนะ
อ๋อตินสยามเหรอประวัติประวัติยาวนานมากนะ
วัยรุ่น อ่าสุดยอด
ฮะพิมพ์มาสามหน้ากระดาษพี่อ่านไปกระดาษเดียวพี่หลับเลยตาล Start your engine Start your engine Everyone start your engine one minute เด็กฝรั่งเยอะเหลือเกิน พูดไทยชัดกันทั้งนั้นนะ
โอ้พูดพูดได้กันทุกคนนะครับผม
คุณผู้ชม เขาเป็นเด็กไทยครับที่หน้าเหมือนฝรั่งครับผมพูดก่อนครับ
อืม
คุณอย่าคิดว่าเขาเป็นชาวต่างชาตินะครับเขาคือคนไทยที่หน้าเหมือนฝรั่งแค่นั้นเองฮะ ตอนเด็กๆแม่ดูตอนท้องอ่ะดูรูปฝรั่งเยอะ
<laughs>
<laughs> คุณอะไรเนี่ยคุณสิทธิ์เหรอครับคุณคุณสิทธภาเหรอครับบอกว่า
ตีดูบัก
ตีดูบักที่หนึ่งในรุ่นเลยนะคะสู้ๆค่ะ คุณเอกเกี้ยวกรการบอกเมืองเพียวรถถังอ่างศิลา คุณบอลนะฮะ วุฒิพุทธเอ่อวุฒิพรนะฮะบอกว่าแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับ เอ่อพี่บัณฑิตรัตดาแย้มนะครับบอกพี่ตีโชว์เต่าบินให้ดูหน่อยครับพี่ตีใช้โลออนครับพี่ตีเลยไม่บินแล้วนะครับ
ใช้โลออนนะ
พี่ตีใช้โลออนนะครับพี่บัณฑิตรัตดาแย้มครับ
อืม
เอ่อคุณไตเติ้ลบอกพี่หนึ่งธเนศรอบกี่โมงเหรอครับพี่หนึ่งธเนศน่าจะอีกสักครู่อีกสักครู่
น่าจะ รอบต่อไปก็น่าจะมีนะ
พี่หนึ่งครับมี เอฟ ซี มารอแล้วครับพี่หนึ่งครับ
อ่า รอบต่อไปมีครับ เอฟหนึ่ง
มามาสเตอร์มีดฮะพี่พี่หนึ่งฮะ
เอ็น
เอฟ ซี พี่มาแล้วฮะ สิบรอบสนามครับคุณผู้ชมครับสิบรอบสนามด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ครับผม
เจ้าเอ็กกันโลกเข้ามาด้วยเหรอเอ้ยคิดถึงเอ็กอะ บัณฑิตและยา
รถถังนะพี่พี่
คุณคุณบัณฑิตและยาแย้มคุณบอกว่าผมคิดถึงพี่จิมมี่ครับคุณก็เจอครับพี่จิมมี่เกือบทุกวันอะ
อ่าคุณเอ็ดโดบอก สี่สองกวินบินไปกับโคนี้โอ้ย
แน่นอนแน่นอนคุณเอ็ดโดเขาดูแลพี่กวินอยู่ เดี๋ยวพี่กวินจะบินไปกับคนนี้อะ มันจะดีไหมอะพี่
มันจะบิน ดีไหมเนี่ย
เออ คุณ เบสอาจิบอกว่าแม่ผมใจดีที่สุดในโลกสู้ๆ ใครฮะ
แม่คุณแข่งนะครับ
คุณมีพี่พี่มีมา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 ด้วยครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ อ่าอะไรนะฮะเซียนหนึ่งอูอัมพันธ์เอ้ยไม่ใช่ฮะคนละอันฮะยังไม่ถึงฮะ เห็นไหมครับผู้ชมครับธงเหลืองแดงนะครับแปลว่า track ลื่นครับแสดงว่าเริ่มมีฝนลินลินลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักแข่งก็ใช้ความระมัดระวังครับแต่ในสนามเรายังไม่ได้ประกาศเป็น wet race นะครับก็ยังใช้ยางเดิมอยู่นะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะเอ่อพี่ตีแว็กซี่เริ่มเปิดเปิดที่ปัดน้ำฝนกันหลายคันแล้วนะครับแสดงว่ามีฝนจริงๆ คือบางทีในในสนามพีระเนี่ยในความยาวสองร้อยสี่
อืม สี่ครับผมสองจุดสี่กิโล
นะสองจุดสี่กิโลนะครับกับสิบสามโค้งเนี่ยบางทีมันตกหย่อมนู้นมันไม่ตกหย่อมนี้มันตกข้างหลังเขาไม่ตกตรงนี้
<laughs>
นะฮะมันก็มัน
คนละซีกโลกนะ
อ่า มันก็ด้วยความใหญ่ของสนามพีระอะไรครับ
<laughs> ครับผม
สนุกฮะฝั่งนู้นก็สนุกฮะฝั่งนี้ก็สนุกฮะฝั่งนู้นโกคาร์ทยังมันกว่าเลย
อืม
<laughs> ลูกเป็ดเล่นน้ำเลยนะนั่นอย่างนั้นน่ะ เอาละครับ safety car ดับไฟครับเดี๋ยวมาดูมาดูว่ารุ่นนี้จะเป็นอย่างไรครับไปอิท
เอาแล้วครับผมรอสักครู่เปิดเกมการแข่งขันครับผมควบคุมการเปิดเกมโดยคิสกับสเตฟาน เอาครับและสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขันสเตฟานเบอร์เกอร์กับคิสพารามครับผมสตีเฟนก็มากับเขาครับผมเอาครับตอนนี้ฝนเริ่มตกเล็กน้อยและกำลังซัดกันอยู่นะในกลุ่มข้างหน้าดูครับผมจะมีการชะลออะไรกันบ้างไหมหรือเปล่าครับเอาเมืองเพียวเสียอันดับให้พี่บอยเลยครับผมเรียบร้อยครับผมยังไงดูก่อนต้องรอดูสักครู่หนึ่ง ยังไงครับกลุ่มนี้โอ้โห อัครวัฒน์พัสซีรีครับผม ยังไงครับกลุ่มนี้หนึ่งสองสามสี่คันนี้โอ้โหเอาละโอ้โหเมืองเพียวติดติด เรียบร้อยเสียตำแหน่งทันทีครับผมเสียให้พี่บอยครับผมเราฟาดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ครับผู้นำครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับผมตอนนี้ตามด้วยคริสพารามครับผมจาก สปีดอัพคริสพารามตอนนี้ก็ เรียกว่า ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ไล่มาครับ ดูฮะสเตฟานสเตฟานก็ทุกคนก็ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เขาจะรู้อยู่ว่าสเตฟานต้องเอาให้จบ
เออ เขาเขาจะแรงรอบแรกๆก็แหละ
ข้างหน้านี่จะเป็นในพวก เอฟ หก ที Turbo นะครับแล้วก็เป็น
ครับผม เอฟ หกยู
นักแข่งชาวชาวต่างชาติส่วนใหญ่
อ่าใช่ครับผมต่างชาติหมดเลย
นะฮะแล้วส่วนนักแข่งชาวไทยก็เป็นผู้นำของเขาก็เป็นอำพลพรหมช่วย
ใช่ครับผมเป็นเอฟ
นั่นเองครับตอนเนี้ย
หกยู อ่า
ข้างหน้านี่มวยถูกคู่ฮะเด็กอินเตอร์ นะครับเด็กอินเตอร์คุยกันรู้เรื่องส่วนข้างหลังนี่ก็ถูกคู่ครับนี่แก๊งเดียวกันเลยนะ
อ่าใช่ครับผมอยู่ติดกันเลยครับผม
เขาเรียกว่าอยู่ติดกันเลยเอาแล้วครับดูฮะเจ้าคิวฮะ มาขอวิ่งใกล้ๆกับพี่ตีหน่อยแต่พี่ตีบอกอยู่ไปเถอะพี่ขอวิ่งของผู้ของพี่คนเดียวดีกว่า
เล่นกับพี่ตีหน่อย เรียบร้อยครับผม
เขาปล่อยให้ยกให้คนละฮะพี่ตีเขาเขา
คนละคลาสกันครับผม
เรียกว่าเป็นนักขับที่เก๋า
อืมใช่
ครับพี่พี่พี่ตีแว็กซี่นะครับเขารู้ว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นต้องไปแลก
ใช่เขา safe สุดครับผม
นะครับ แล้วก็เป็นคะแนนนำในรุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปล่อยไปนะฮะเพราะน้องก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับนี่ครับแว็กซี่ตีดูบัคครับดูครับผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกเป็นสปอนเซอร์อย่างยาวนานกับพี่ตีเลยนะ
ใช่ครับผม
นะตั้งแต่พี่ตีหนุ่มๆตอนนี้หนุ่มหนุ่มมาก
นุ่มๆนะ
นะและนี่ครับเบเนตองครับเจ้าคิวก็แข่งเต็มตัวได้ปีปีหนึ่ง
<laughs> อ่าครับผม
นะครับแล้วฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ เจ้าคิวเบเนตอง วันก่อนที่ดูพี่ตีนั่งไปเดินไปหาพี่ตีพี่ตีทำอะไรอ่ะ กำลังนั่งพันในนี่อยู่
พันอะไรครับ
ลิ้นหน้าลิ้นหน้า โอ้โหนี่ครับหมายเลขเก้าสิบแปด
<laughs> โอ้โหเมืองเพียวครับอีกหนึ่งรุกกี้นะครับผม
รถถังอ่างศิลา
รถถังนะครับ
อ่าเขาเรียกรถถังอ่างศิลานะฮะนี่ครับหน้าสามร้อยเลยต้องอย่างงี้คือ มึงเพียวเนี่ยเป็นคนที่สะสมรถ retro car เยอะมาก
ใช่ครับผมเพียวเลโทอ่า
นะครับ ใช่แล้วก็ตามมากับลูกพี่เขานะฮะโดเศรษฐวิทย์
เศรษฐวิทย์
ซึ่งซึ่งเขาจะมีเดี๋ยวนี้เขามีทีมที่ไปอยู่ด้วยก็อย่างเงี้ยเข้ากับ
อ่าใช่ครับผม
Nexter นะครับเป็น Nexter มี บี เค Cut เนี่ยเขาจะเลือกนักแข่งหน้าใหม่เข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ให้การสนับสนุนถือว่าดีนะครับ ไปครับ
อ่ายังนำครับสเตฟานเบอร์เกอร์กับคริสพารัมนะครับผมยังไม่มีการเปลี่ยนอันดับ หนึ่งร้อยอากันมา
เทฟานบอกว่าฉันไม่อยากลำคิดนายไม่ต้องมาพาฉันลำ นะ ไอไม่ชอบลำนะครับชอบทำเลยฮะอย่ามัวแต่ลำครับเสียเวลาฮะ นี่ฮะ
โอ้โห
แรงนะฮะ แรงนะฮะ
เทอร์โบนะครับผม
อ่าดีฮะชอบครับทั้งสองคันนี่วิ่งเร็วสุดก็หนึ่งนาทีหนึ่งห้าทั้งคู่
ใช่ครับผม
แต่คิดเร็วกว่านิดหน่อย นิดหน่อยครับคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าตอนนี้พื้น track บางจุดอาจจะลื่นนิดหน่อยนะครับผม
นี่มาดูครับก็โอ้โห
โอ้กวินโคนี้
กวินกวินกวินโอ้โห้
โอ ย
มันรู้ว่ากล้องจับ
จะบินอย่างเดียวเลย
เอาแล้วพี่กวินครับกวินโคนี้โอ้โหโชว์บินหน้าดูเลย
โอ้ยเต่าส้มเต่าส้ม
โอ้ ดู นี่โคนี้นี่แต่ก่อนเขาจะเป็นกวินอ่ารันสต็อป
ครับผม
อ่าเขาโคนี้กับรันสต็อปก็โคกันนะครับจานเบรกรันสต็อปนะฮะกับโคนี้ นี่ครับดูครับหมายเลขสี่สิบสองฮะ
โอ้โหกวินครับผม
วิ่งมาเต่าส้มมาเลยทีเดียว จริงๆมันมีเต่าขาวอีกคันนะไม่รู้หายไปไหนนะพี่คันนั้น
อ่า
แกก็อยู่ในรุ่นของแกนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ พี่กวินก็อยู่ เอฟ หก อยู่
อ่าอยู่กับพี่ตีนะ
นะฮะอยู่กับพี่ตีกลุ่มเดียวกัน
แต่พี่ตีมาอยู่นี่แล้ว
แต่พี่ตีขอไปเล่นกับน้องๆหน่อยวิ่งสนุกๆนะเอาสู่ร้อยอาร์
อ่าไปครับผม
บี้หน้าดูเลยพี่ตี
<laughs> พี่ตีแกเล่นหน้าดูเลย
พี่ตีบี้หน้าดูเลยพอมองเห็นคิวคิว
เออ
bad boy เราอ่ะ
อ่า
ไอ้
ดีมทีมแบดบอย
อะ
อ่ะ
bad boy อ่ะเดี๋ยวเจอพี่น่ะ
อ่าข้างหน้าครับ
bad boy ข้างหลังมาอีกคนแล้วเอาแล้วโดนลุมวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ย
อ่า
<laughs> พี่ตีพี่ตีจะโดนลุมเอานั่นน่ะ เอาแล้ว bad boy มาข้างหลังแล้วเจ้า Fast and Furious มาแล้ว
ข้างหน้าเป็นเจ้าเบเนตองอ่าและมาแล้วก็สตีเฟนครับผมข้างหลังจอมาแล้วอัครวัฒน์พัสสิริ
อ่า เอ อ
คนละคาร์ดนะแต่ขอเล่นหน่อย
คิว คิวดันคิวดัน เอาแล้วคิวดันครับเบเนตองฮะนี่ฮะรถหลักสายสีนะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบว่าเขาไปเอาอะไหล่คันไหนมาแปะนะมันเป็นการสไตล์
อ้าวคิดขึ้นเลยหรือเปล่า
แซงไหมแซงหรือเปล่าแซงได้ไหมอ่ะ
ยังยังก่อน
นะเอ้ยไม่เอาเอ้ยเลี้ยวไม่ได้
ยัง อืมยังเหนียวอยู่ครับผมสเตฟานเบอร์เกอร์
ไม่ได้ฮะ ได้ฮะ
หกรอบสนามครับ
เฮ้ยมีอีกเยอะ
โอ้โหคิดเร็วครับผม
ถ้าทำดีคิดกล้าเข้าวะล่ะ
เอาดิ ร้อยอา
ใจถึงใจถึงปะล่ะ ใจถึงอยู่ก็ไปเด้
โอ้โหเนี่ยมาแล้วผม
เออ ยังเข้าไม่ได้ครับยังเข้าไม่ได้ครับผู้ชมครับเดี๋ยวดูจังหวะของเขาครับ เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะจังหวะนี้ทำไมเอาตรงนี้ไม่รู้จะตรงไหนละ
เรียบร้อยครับผม
เออไปคิดคิดไปลำก่อนไป เจฟานจะกินเบอร์เกอร์ เจฟานบอกไอหิวเที่ยงแล้ว อุ้ยเดี๋ยวหกรอบแล้วคุณผู้ชมไวมาก ไวมาก แล้วเนี่ยตอนแรกอะครับที่ผมไปดูนะสกายโลคันนี้
ครับผม
ตอนแรกครับผมก็นึกว่าเขาแรปมา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ฮะทำสีนะ
อืม
เอามาดูคู่นี้ดีกว่าครับ
อ่าสามสี่ห้าโอเวอร์นะตอนนี้นะครับผมอัครวัฒน์พัสสิเรข้างหน้าเป็นสตีเฟน
อืม ครับ เอ๊ะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ตียกให้เหรออ๋อบอก
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ตกใจนึกว่าพี่ตีเลย
ไปครับแบดบอยแบดบอยวันพอยต์เออ
แบดบอยแบดบอยวันพอย นี่ ทีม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  ดูครับเจ้าคิวฮะ อากิโกะขนมลูกอมโอ้โหอร่อยมากวันนั้นเราได้กินแล้วนะ อากิโกะกินเพลินเพลิน ดูฮะ
ยังไม่ถึงนะ สตีเฟนว่าเห็นคิวมาก็เร่งหน่อย
ก็ข้างหน้ามันเทอร์โบอันนี้เป็นเครื่องเค
เออใช่ครับผมทางตรงนะไม่ได้ต้องไล่ในโค้งนะ
เออนี่เครื่องเคยี่ คือข้างในเขาเป็นเคยี่ครับคุณผู้ชม
ใช่หัวใจหัวใจ
อืมไม่ได้ใช้เครื่องโค้งนะส่วนพี่ตีเนี่ยก็เป็นเครื่องโค้งแท้ๆเรียกว่าระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ใช่หม้อน้ำนะครับเขาเรียกว่าตรงรุ่นกงรุ่น
อืม
กงรุ่น เนี่ยเนี่ย เรียกว่าหายากครับเครื่องนี้นะฮะพี่ตีดูแลเครื่องหนึ่งทำเองทุกอย่างเอง
ครับพี่ตีก็ขับคันนี้มาโอ้โหห่ลายปีแล้วเหรอครับผม
ใช นะนี่ดูนี่ช่วงละนี่บางทีช่วงล่างนี่ก็ต้องไปสิริทัศน์ออโต้นะพี่จิมมี่นี่พี่จิมมี่ก็ดูแลช่วงล่างให้พี่ตีนะ
ยังเหนียวยังแน่น อ๋อ ดูแลพี่ตีอยู่ครับผม
อ่า
โอ้โห ทำไมสตีเฟนฝากระโปรงมันเพเยอะเพเยอะอย่างนั้น
อ้าวทีมมาแล้วทีมมาแล้ว
โอ้โหทีมมาแล้วทิโมธีซีเลสกี้ครับผม
เออทีมมาขอติดพี่บอยหน่อย
อ่านี่ครับจากมินินะ
อ่านี่เป็นตัวแทนนะครับที่ชอบแบบนี้นะเดี๋ยวมีมินินะ
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีให้ดู
มินิฮ่องกงขับยัง เออ
บ่ายสองครับผมบ่ายสองสี่สิบประมาณนั้น
ไปสองไปสองไปสองเออ สำหรับเวลาที่เราดูอยู่นี่นะครับหมายเลขแปดสิบสามนะเวทไทม์เขาอยู่ที่หนึ่งนาทีหนึ่งหกนะ
เร็วน่าดูนะผมสำหรับรถเล็กแบบนี้
ก็
ของเขาเป็นเทอร์โบนะ
เป็นเทอร์โบใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีเป็นเทอร์โบ
โอ้
นี่ล้อหลังร้อยฮะเลี้ยวสามล้อพอฮะล้อที่สี่ไม่ต้องใช้ฮะถอดทิ้งไปเลยนะ
ยโอ้ย โอ้ย
ยกล้อโชว์เลยฮะเวลาเลี้ยวเฮ้ย
โอ้ย
พี่บอยหันมามองกระจกตกใจเลยฮะโอ้โห้
ตกใจ โอ
ทีมอยู่จะมาทิ่มไหมอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ Fast and Furious นะเฮ้ย โอ้โหเจสซี่ต้องบอกว่าเจสซี่อ๋อเทอร์โบฮะเทอร์โบขอขึ้นหน่อยเทอร์โบไอ้พี่บอยว่ะพี่บอยหันไปมองเฮ้ย you you แรงไหมวะ
โห
เออ
เลี้ยวสามล้ออะ
พี่บอย อ่ามามาดิมามาเดี๋ยวจัดให้
มาแล้วครับผมพี่บอย
ทีมนี้ดุเดือดน่าดูครับคุณผู้ชม
ครับผม
ขับแบบบ้า <laughs> ทีม ยูเคซี
แล้วจะต่อยมวยอย่างเดียว boxing boxing
ทู ก็ใช่เขา boxing ตลอดอะเวลาเขาขึ้นรถก็ boxing ลงมาก็ boxing รักเหลือเกิน
โอ้ยยังไงครับเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเรียกกล้องกันหน่อย Fast and Furious นะ
ไป แล้วฟ้าต้องขับเรียกกล้องหน่อยนะครับผม
อ่า บอยเบนซินนะบอยเบนซินชื่อนี้ฮะเหมือนกับวินดีเซลฮะ บอยเบนซินวิ่งมาแล้วครับบอยเบนซิน หมายเลขเก้าสิบแปดแล้วฮะนี่มีกองเชียร์เมืองเพียวเหรอฮะเมืองเพียวกำลังมาฮะเมืองเพียวรถถังอ่างอ่าอะไรอ่างศิลากำลังวิ่งมาอยู่ฮะหนักคกฮะ
คนคกมา
ก็อ่างศิลาขายคกไง
โอ้
พวกเพิ่มน้ำหนักใหญ่เลยใส่รถ เฮ้ยเหลือสามรอบแล้วคุณผู้ชม เหลือสามรอบครับกองเชียร์อยู่ไหนฮะ นี่ดูดิ ผมไปเดินดูใกล้ๆรถพวกนี้นี่มีเสน่ห์นะน่ารักดีนะพวกชาวฮ่องกงที่เอามากันเนี่ยโอ้โห
แล้วเวลาวิ่งรวมกันเนี่ยมันดูเร็วเลยเลยนะตัวเล็ก
เร็ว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 ในเขาเป็นกลุ่มของเขา
ใช่
น้ำ
เอาคริสพารามครับผู้นำตอนนี้ครับผมตามด้วยสเตฟานครับผม
ก็ ก็ลำยังลำเป็นคนนำอยู่ฮะยังลำนำอยู่แล้วก็คันที่สองก็น่าจะเป็นแบเกอร์ ก็ยังหาซื้อแบเกอร์อยู่
โอ้
เฮ้ยแต่ใกล้ขึ้น
ย ยังไงขยับไหม
สเตฟานเบอร์เกอร์นะครับเวลา best lap ตอนนี้ขยับ
เร็วสุดนะ
เป็นเร็วสุดนะหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง อืม
นะครับเป็นนาทีหนึ่งหนึ่ง ส่วนคริสเนี่ยหนึ่งนาทีหนึ่งสองคิดช้าลงนะคุณผู้ชม
หนึ่งสอง เอาแล้วขยับติดเข้ามาแล้วครับสองรอบสนามครับมันจะมันกันในรอบนี้หรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับผมสเตฟานขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปอีกนิดนะครับผม รอไล่กันถึงอีกนิดนึงความมันจะมาแล้วครับผมสำหรับในรุ่นของ เอฟ หก ที นี่ครับ ยู เอส Motor ส่งเข้าประกวดส่วนข้างหน้า Speed Up ส่งเข้าประกวดดูครับ เอาต่างชาติทั้งสองคนนะ ติดไหมสเตฟานสเตฟานขยับไหมสเตฟานขยับเข้ามาใกล้ขึ้นไหมหรือว่าคิดจะฉีก เอาครับเข้าสู่ทางตรงครับรอดูครับความเร็วคิดพาราม กดไปหน่อยรับไป last lap ข้างหน้ามีรถช้าหนึ่งคันเป็นทางด้านของเจนมี่ฮิลครับผม ตัวแปรสำคัญเลยหรือเปล่า
เช เชมี่บอกไออยู่ของไอดีดีอยู่พวกยูมาดันอะไรไอเนี่ย เอออยู่ไปเล่นที่อื่นไป
โอ้โหเรียบร้อยเรียบเจเรมี่ฮิล
เชมี่บอกอะไร
โอ้โห
What happened อยู่ทำอะไรกัน ไอจะตกแท็กแล้ว อยู่ไปไกลๆ
โอ้ข้างหน้าเนี่ยโอ้นี่กลุ่มนี้อ่าอัครวัฒน์สิริแซงสตีเฟนมานะครับผม
นี่แซงได้แล้วด้วย แซงแล้ว ฝาเพเยอะไปเลยทีเดียว
อืม
โอ้โห เอาเว้ยเฮ้ย
เอา
เอ้ยเครื่องเคเว้ยไม่ทางตรงไง
เอา ทางตรงครับผมเทอร์โบ
ทางตรงเทอร์โบมาบูทมานะเคยี่แทงในครับเคยี่แทงในเอ้ยเบรกเว้ยเดี๋ยวรถช้ำใจเย็นคิวอย่าไปแลกคนละรุ่น
เอาแทงไหนอุ้ย
เออถูกต้องแล้วคิวทำถูกแล้วครับอัครวัฒน์ทำถูกแล้วครับเขาคนละรุ่นนะคุณผู้ชม
ครับผม
คิวก็เป็นในรุ่นของเขาในรุ่นของ
อ่า
เอฟ หก ซี นะครับ
เอาดูดิรอบสุดท้ายแล้วพี่ป๊อปดูไหมยังไงสเตฟานขึ้นไหมขึ้นไหมอีกโค้งเดียว
ได้หรือเปล่า
คิดปิดไหม
คิดแรงกว่าได้หรือเปล่าขึ้นมาทางนี้ฉีกออกหรือเปล่า
อืม ไปครับคิดพาลัมพาลัม้
ไม่ได ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมและเรียบร้อยครับผมคริสพารัมครับผมอันดับที่หนึ่งสเตฟานอันดับที่สองครับ
รุ่นต่อไป
เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส นะครับผม
ปากทางพิษเวลานี้ครับ
เอาครับผม
เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส ปากทางพิษเวลานี้ครับ
ส่วนของ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า เตรียมตัว
มาแล้วมาแล้ว
เอาครับผม
เจ้าคิว one point เบนิตอง อ่าไปอันดับต่อไปก็เป็นของเอ่อสตีเวนนะในรุ่นของเขา
ครับผมและอันดับที่สี่ก็เป็นอัครวัฒน์พัสสิริครับอันดับที่หนึ่ง
ครับ ใช่ พี่ตีอยู่ไหนเนี่ย
นั่นสิครับ
พี่ตี อำพลผมช่วยแว็กซี่อยู่ไหน ไม่เห็นครับ
เอานี่ครับผม The Winner หมายเลขยี่สิบสามครับคริสพารัม และ result ครับอันดับที่หนึ่งเป็นหมายเลขยี่สิบสามคริสพารัมอันดับสองสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับสาม เป็นหมายเลขหกสตีเฟนฟิสซิมมอนสี่ครับเป็นสิบสามอัครวัฒน์พัสสิริและห้าเป็นแปดสิบสามทิโมธีซีเลนสกี้ครับผม เอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ